วุ้นเส้นเนาะค่ะเนาะ ต้ม สิกินสมใจอยากเลยค่ะพี่น้อง ในวันที่หายป่วยเนาะค่ะเนาะ เป็นไข้หวัดใหญ่มา 2 อาทิตย์เต็มๆ ค่ะพี่น้อง มาค่ะ กะปิ กะปิใต้ลอยจังฮู้ มาเลยค่ะ มา มาโซ้ยนำกันพี่น้อง ขั้นแรกก็ขอ ค่ะ พริกเราเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นพริกสเปนเนาะค่ะเนาะ พริกสเปนก็อร่อยค่ะ เพื่อจะได้กินพี่น้องเอ้ย หายไปไหนมา ไม่สบายค่ะพี่น้อง ไปฉีดวัคซีนมา เลยไม่สบาย ครั้งแรกค่ะที่ป่วยหนักเนาะค่ะเนาะ ป่วยเหมือนกับแบบไม่เคย ขนาด ไม่เคยป่วยแบบนี้มานานมาก เป็นเพราะเราอายุเริ่มมากแล้วมั้ง พี่น้องเชื่อไหมว่าไม่เคยนอนทั้งวัน เมื่อวานนี้นอนทั้งวันอะ แล้วเมื่อวานนี้ ไม่ดื่มกาแฟค่ะ นอนแบบ จนสามีโทรมาจากเมืองไทยเนาะ ธรรมดาแกจะไม่เคยมาโทรมาปลุก เพราะว่าแกเคยเห็นโทรหา แล้วเมื่อวานนี้แบบไม่ได้โทรหา เหมือนกับแบบว่า โอ้โห แบบอาการหนักอะ แกคิดว่าคงแบบไปไหนแล้วมั้งอย่างเงี้ย เข้ากันค่ะพี่น้อง อากาศเดนมาร์กเปลี่ยนมาก เปลี่ยนจนแบบปรับไม่ทันอะ หยุด4 วัน เร็วมากเลย วันนี้วันที่3แล้ว ยังหาซื้อของขวัญไม่ได้ครบเลย สั่งออนไลน์ก็โอ้โห พี่น้องคนไปรับของ ตอนนั้นไปเซ็นเตอร์คนไปรับของเป็นร้อยอะ่ะ แล้วแบบยืนอะ่ะ เห็นแล้วแบบ กะปิใต้นี่อร่อยอร่อย ซื้อมาจากบ้าน อีก 10 วันค่ะทำงานอีก10 วันไปเมืองไทยแล้ว อร่อยค่ะ มีทั้งผักสดผักดิบนะ เดี๋ยวกินอิ่ม จะพาพี่น้องไปช็อปนะคะเนาะ ไปเดินเที่ยวกัน ไปเดินเที่ยวห้างใหญ่กันดีว่ามีอะไรลดบ้างเนาะค่ะเนาะ ฝนก็ตกตก เป็นอะไรที่แบบมันไปยากมายากอะ ใช่เสื้อผ้ามีแต่พี่น้องขี้เกียจอะ ถ้ามันอากาศแบบมันแฉะมันอะไรนี่มันแบบมันทำแบบขี้เกียจอะ อืม อิ่มค่ะพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้อง ไปแล้วค่ะ เจอกันค่ะ